นี่ไหมคะเขาจะฮิตลำวงมากกว่าลิเก ไม่ได้หนีค่ะแต่ไปทำธุระจ้า จ้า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  สวัสดีค่ะ ละครเรื่องนี้ใหม่แหละ อยู่ดีๆก็มาแปลก คืนนี้อย่าลืมไปดูลิเกกันนะจ๊ะแล้วก็ใครที่สัญญาว่าวันที่5จะเข้ากลุ่มปิดกันเข้าได้แล้วนะจ๊ะ รออยู่นะจ๊ะแอดมินรอทำงานสวัสดีคุณจินจ้า แอดมินรออยู่นะจ๊ะ จ้า เข้าแล้วค่ะ สวัสดีคุณ ณัฐกาแม่ใส่เสื้อตัวนี้เห็นคอมเมนต์ชัดดีจัง
ดีออร่า
ชัดเป๊ะ พูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
Plus
สวัสดี355คนนะจ๊ะคืนนี้ดูไลฟ์กันเยอะๆนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะช่วยกันแชร์ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ เล่นอยุธยานะจ๊ะสวัสดีจ้าพี่แวววิภาพี่แวววิภาพรุ่งนี้เล่นเรื่องดำดงนะจ๊ะพี่แต่วันนี้เล่นเรื่องน้อยหน่า
จริงว่ะป้า
เห็นไหม เราไม่สิ้นหวัง พี่แวววิภามา <laughs> ขอบคุณจ้ะพี่ วันที่5แล้วไปใหม่เตี๋ยใช่ทวงแต่เมื่อคืนแหละไม่ให้กันเลยนิ่งกึบวันนี้จะทวงพี่โรลิเกวันที่5 <laughs> ใช่ใช่วันนี้วันที่5เตรียมตัว เฮ้ยวันที่5
มาตั้งนาน
เจอแน่เจอทวงแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
พี่สงสัยใครเหรอ
เขาบอกอะไรยังไม่วันที่5เลยพรุ่งนี้หรอกวันที่5อ้าวได้
นางอ้อย
เจอกัน
ปากเสีย มันจริงอ่ะ
เจอกัน
หัวเสียปากมาทุกวันเลย
พูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ขโมยของคุณท่านเลยนะเนี่ย น่าสงสารคุณวินเนาะ
ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจนะคะตอนนี้เคาะจอเขาเป็นรูปอะไรเนี่ยเป็นรูปตุ๊กตาใส่แว่นกับรูปอะไรเทศกาลอะไรคะ เรานี่ไม่รู้เรื่องจริงวันที่7รู้เรื่องยังคะ วันที่7ก็น่าจะเล่นเรื่องน้อยหน่า ผ้าถุงระบายกว่า <laughs> เมื่อวานดีใจเจอตัวจริงแม่สวย ไม่เห็นเข้ามาคุยเลยได้เข้ามาคุยกันวันที่7น่าจะเล่นเรื่องน้อยหน้าพี่
มาดีจ้าไม่ตาย
เมื่อคืนเคยทราบไปแล้ว
ค่ะ